พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่กวนจังเลย
ชื่อตู่ชื่อตู่
เลย ตู่เหรอผมชื่อป้อมนะผมชื่อป้อมนะ
ใช่ ใช่
อ้าวไม่ใช่ล้อเล่เขาไม่พูดไมค์กันนะเขาไม่มีไมค์เหรอ
ใช่
โทรศัพท์มันต้องมีไมค์ดิใช้เครื่องคิดเลขเล่นเหรอทำไมไม่มีไมค์อ่ะ
เสียงผู้หญิงมาเลยนะเป็นตุ๊ดปะเนี่ยเราอ่ะ
เป็นตูดบ้าอะไรอายุแปดขวบพี่จะให้เสียงผมยังไงล่ะ พี่มาบอกว่าผมเป็นตุ๊ดพี่จะวัดหรือเปล่าใครใหญ่อ่ะเอาวะ พี่พูดแบบนี้พี่งัดมาโชว์กับผมเลยมา
เหี้ยจบ
พอเยิงอายุเท่าไหร่อ่ะ
ไม่บอกอะ
ไม่บอกทำไมอ่ะแค่อายุทำไมไม่บอก
ขี้เกียจเจ็บคอ
เจ็บคอที่พูดมาเนี่ยมากกว่าอายุอีกนะโง่เปล่าวะ
มึงโดนเด็กด่า
หยอกหยอกหยอกเล่นนะ ไอ้โหยโหยโห
แตกแน่นอน
ถ้าไม่แตกให้อะไร
ไม่อะไม่ไม่
นี่คือเขาเรียกว่าคนเล่นมีสมอง
เหมือนได้บอกโดนด่าไงไม่รู้
ไอคิวสิบ
ตายก่อนก็ ไอ คิว ศูนย์นะครับ
ตายนะโดนหัวนะโดนหัวนะเก็บของช้าโดนนะ
ไม่ต้องแนะนำน้องเขาหรอกถ้าเกิดน้องเขาเขาเติมหนังจริง skin ที่เขาเลือกมาก็น่าจะห่วยเลย
ใช่อู้พี่ตาถึงว่ะพี่บาสพี่บาสคนหล่อ
อืม
ดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้ อย่าพูดมาก
รวยยิ่งกว่า
จดจำนำไปใช้บ้อง
ผมโหดไหมผมถามแค่นั้นแหละพี่
พี่ให้พอใช้นะพี่ให้พอใช้เก่งกว่าพี่อ่ะ
ฟังฟังฟังผมเล่นใน iPad ครับพี่ผมไม่ได้เล่นในคอมครับผมเล่นในโหมดนี้ผมเล่นกับพี่
การเปรียบเทียบ
ว่าตอนนี้เจ้า
ผมโหดพี่ก็บอกว่าผมโหดดิพี่จะไปเทียบกับ
ถือว่า
นักแข่งทำไมครับ
เขาก็เล่นในโทรศัพท์กัน
พี่จะไปเทียบกับนักแข่งทำไมครับ ฮัลโหล
กูขอร้องละช่วยพากูออกไปจากที่นี่ที
ก็กดออกดิ
เอาอยู่ในกลุ่มวะขอเล่นด้วยได้ป่าวะ เล่นด้วยได้หรือเปล่าล่ะ
ได้ได้
ไม่อยากไปเล่นกับสุ่มไปแล้วแบบพี่พี่รู้สึกยังไงเวลาพี่ไปเล่นสุ่มทีมแล้วเขาไม่พูดใหม่พี่รู้สึกแย่ปะ
หืม
ผมมาโคตรเกลียดเลยเนาะคือแบบถ้า
บอกเลย เจอเด็กแบบนี้ต้องให้ไตเคลียร์เท่านั้น
โคตรเกลียดมากเลยนะไอ้คนที่แบบเราสุ่มไปแล้วก็ทำเป็นใบ้ไม่พูดไม่จาทำไมไม่ไปเล่นคนเดียววะ
นะ บอกว่ามีคนคนหนึ่งที่พี่อยากแนะนำ
อะไรนะครับ
คนคนนั้นเขาชื่อว่าคนนั้นเขาเหมือนน้องเด๊ะๆเลย
ดาว ไปเอามาเล่นเดอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้
เถียงกันยับด้วยเถียงกันยับด้วยแน่นอนเถียงยับ
ไปเอามาดิไปเอามาเลยไปเอามาเลยไปเอามาเลย อยากรู้เหมือนกันแหละว่าจะเก่งขนาดไหนอะสู้เบิ้มได้หรือเปล่าฮัลโหล
เขาไม่ออก
เจอกับความฮากับความพูดมากนะ
ไหนอะช้าจังเลยอะ
อยู่ใน
สองล้านปีผ่านไป
พี่ลงตรงนี้ดิ ไม่ทันแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ผมกด
หน้า
ใจเย็นใจเย็นตาย
ผมกดผิดอะผมไม่รู้ว่าผมเป็นคนโดดไม่ตายไม่มีคนหรอก
ตาย ตาย
ไม่ตายไม่ตายคนเดียวเองกลัวอะไรไปดูดินะอ๋อที่เดียวเราทานเราทานผมมีนกอยู่ผมมีนก
เดี๋ยว เนี่ย
Okay.
อยู่รีบมารีบมามันไม่มันไม่โอ้ดูดิเราถึงก่อนมันอีกพี่ดูดิพี่ลงตรงไหนอ่ะพี่ไม่ลงข้างบนวัดกับมันน่ะโอ้โห
ไม่อะ ขี้เกียจวัด
อยากเล่นด้วยจังภาพ
พี่ขาดว่ะ
อูดลงมาได้สองพวงแล้วมาไอวอ
พี่ลงลงข้างบนเลยเร็วๆไปยิงไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนอยู่ข้างบนนะ
ใจเย็นดิมันอยู่ข้างบนพี่ก็อยู่ข้างล่าง
พี่พี่ พี่ผมอยากไปยิงมันแล้วอ่ะ
อุ้ยเป่าสามใจเย็นใจเย็นใจเย็นของยังไม่มีเลย
โอ้โหมันก็ไม่มีเหมือนกันเรามีปืนเราก็ยิงก่อน
ใจเย็น อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งรีบร้อนนี่ไง
นั่นไงบอกแล้ว ไปช่วยดีกว่า
โอเคจะช่วยไหมล่ะ
มามามาขึ้นมาเร็ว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 เบอร์สามอยู่ไหนอ่ะผมมาช่วยพี่แล้วพี่ผมมาช่วยแล้วเนี่ย
โอเคช่วยไหม นี่ไงมาช่วย
เอา แล้วเพื่อนอ่ะ
ใจเย็นแข็งใจแข็งใจวายสปอนเนอร์
เพื่อนพี่นั่นแหละตายหาไปเลี้ยวหนูน่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยผมอยู่คนเดียวเนี่ยรีบมาผมยิงฟรีเลยนะเนี่ย
เนี่ยดูดูคนพาลงคนพาลง
รีบมาดิรออยู่เนี่ย
ใจเย็นนู่ยกำลังเก็บปืน
โอ้โหพี่ฟาร์มช้าไปปะ
ปืนก็ไม่มีสู้เขาจะตายแล้วเนี่ย
โอ้โหเลือดห้าร้อยแน่เลยไอเนี่ยแม่งตายยากชิบหายเลยพี่เร็วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่หน้าเราเลยพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่มันเข้ามาหาผมแล้วว่ะ พี่ล้มหนึ่งครับ พี่มันเข้ามาแล้วพี่หลบก่อนหลบก่อนผมไม่มียาพี่มัน พี่ผมเยียวยาแป๊บนึง พี่คานมาคานมาแต่เอาพี่ไม่คานมา
เราก็จะมาดูน้องเขานะครับเราก็จะปิดไมค์เงียบไปแล้ว
สวยแล้วไง
นี่ไง นี่คือผลสรุปว่าน้องเขาบอกไม่ตาย
ไม่ตายล่ะถ้าพี่ไม่เล่นแบบเนี้ยพี่เล่นแบบนี้พี่ก็ตายดิ
ลงนี่โอ้พี่ประสาทยิงล้มไปตัวหนึ่ง
ผมก็ยิงเหมือนกันน่ะ
แตกแน่นอน
ถ้าไม่แตกให้อะไร
ไม่อะไม่ไม่
เห็นปะนี่คือเขาเรียกว่าคนเล่นมีสมอง
เหมือนได้บอกโดนด่าไงไม่รู้
ไอคิวสิบ
ตายก่อนก็ ไอ คิว ศูนย์นะครับ
ดูดิครับน้องเขาแย่งคิวอ่ะเออ
ลองแย่งคิว
พวกมึงพูดมากจังวะกูรำคาญแล้วนะไอ้สัส
ลองแย่งเออพูดมากจังไวตายไปแล้วหูปากไปไป
ใจ
นี่ไงเป็นไง พูดมากเนาะ
ดูดิครับอืมปาระเบิดเข้าช่องตาย
เพื่อนพี่อ่ะพูดมากเนาะ อะไรอ่ะอะไรอยู่อยู่อยู่ โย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 
มึงพูดอย่างกับน้องเขาไม่เอาอ่ะ
ไปเก็บไอวอลไปพี่มีทั้งสามลูกเนี่ย
ก็หุบปากไปครับคนมีสมองเขาเล่นกันอย่างนี้นะครับจำไว้นะน้อง
เหมือนล่อคน
ก็คนฉลาดไงเขาก็เล่นอย่างนี้ไง
ตายนะโดนหัวนะโดนหัวนะเก็บของช้าโดนอ่ะ
ชอบคลิปเลย ไม่ต้องแนะนำน้องเขาหรอกถ้าเกิดน้องเขาเขาเติมหนังจริง skin ที่เขาเลือกมาก็น่าจะห่วยแหละ
ใช่อู้พี่ตาถึงว่ะพี่บาสพี่บาสคนหล่อ
อืม
กูเอาผู้เชี่ยวชาญ skin ปืนเขาจะบอก
พี่อย่าพูดกูครับมันไม่สุภาพ
เออแล้วที่น้องพูดคำหยาบตามเมื่อกี้คืออะไร
บอกพี่พี่ พี่พูดคำไหนผมเลียนแบบพี่ไงพี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กพี่รู้หรือเปล่าอ่ะก็พี่พูดมาก่อนผมก็เลยพูดตามอ่ะ
คือ
แล้วผมพูดพี่รู้สึกยังไงพี่รู้สึกไม่ดีทีหลังพี่ก็อย่าพูดให้เขาเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจเพราะพี่ไม่รู้เรื่อง
ไม่เข้าใจก็เข้าใจแหละ ไอ คิว คนเรามันต่างกันเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะพยายามเข้าใจพี่แล้วกันถ้าพี่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรผมขี้เกียจไปแคมป์อ่ะพี่ถ้าตายไม่เป็นไรเนาะพี่จะได้ไม่ต้องรอนานผมจะเข้าไปบวกเลยนะ
พี่เข้าใจพี่เข้าใจคนสายชาร์จอะเออพี่เข้าใจ
ใช่ไม่ผมขี้เกียจไปอ้อมอ่ะพี่ผมเบื่อถ้าตายก็เล่นใหม่เนาะมันน่าเบื่อเราวิ่งไปหาเลย
เหมือน ใช่ วิ่งระวังโดด
เอ้ยพี่นี่พี่พี่เริ่มเข้าใจผมแล้วนะเนี่ยฉลาดขึ้นแล้วเนี่ยนะ
พี่เป็นสายชาร์จจะตาย
จริงหรือเปล่า
เข้าใจหมดอะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรบึกโถเอางี้เอางี้เอางี้ผมผมขอโทษพวกพี่ทั้งสองคนก็ได้ที่ผมพาไปลงลงช้าแล้วก็โดนยิง
โอ้
ถามใบบาสดิขนาดพี่ยังเอา เอ ดับเบิลยู สองกระบอกเข้าไปชาร์จเลย
พอพี่เข้าไปชาร์จปุ๊บแล้วพี่ก็ตายใช่ปะ
เก็บได้หนึ่งศพอะ
ได้หนึ่งศพเหรอหมดเลย
น้องพี่ขอพูดคำหยาบแป๊บนึงนะ
ครับ
ที่มึงอะได้คิวกันเพราะว่ามึงมีปืนชาร์จตูมีแค่ปืน เอ ดับเบิลยู แกให้กูเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าใช้ปืน เอ ดับเบิลยู พวกเองก็ไม่ยอมเข้ามา
พวกพี่เถียงกันเหมือนคู่แต่งงานใหม่เลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มีคนมา
ตาย
ตาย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 
พี่เพื่อนมันมาสวยแล้วพี่เพื่อนมันมามันมาหลายคน
มึงก็เงียบก่อนสิ
กลัวทำไมกลัวทำไม
ไม่เพื่อนมันมา
เราจะมาดูคนบาปกัน
เขาเรียกว่าสเต็ปหลอกควายพี่รู้ปะ โอ๊ยไอ้บ้านี่
แตกแตกไอวอลมีไหม โอ้
เขาเรียกว่าสเต็ปหลอกควายพี่จำไว้นะฟังไม่ไม่ฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมซองมันรัวจัง
ฟังดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้ อย่าพูดมาก
รัวยิ่งกว่าซองควงอีก
เวลาเล่นให้ดูอ่ะจำไว้
หาย
เข้าใจปะ
จดจำนำไปใช้บ้อง
ใช่ครับจำแล้วก็นำไปใช้
ไม่ปวดเลย
ใช่พี่พี่ผมถามตรงๆจากลูกผู้ชายเลยผมโหดไหมผมถามแค่นั้นแหละ
อืม
ก็ประมาณยังไม่เทียบติดกับพวกพี่เนมหรือพวกยูทูบเบอร์ยังไม่เทียบ
พี่ให้พอใช้อ่ะ
เดี๋ยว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 ครับผมผมผมไม่ได้เล่นในคอมครับผมเล่นใน
ติดเลย
iPad ครับ ฮัลโหลผมเล่นใน iPad ครับพี่
อืมพี่พี่ให้พอใช้นะพี่ให้พอใช้เก่งกว่าพี่อ่ะ
ฟังฟังฟังผมเล่นใน iPad ครับพี่ผมไม่ได้เล่นในคอมครับ ว่าแต่พวกพี่เนมอ่ะเขาก็เป็นนักแคสเกมเขาก็ดังเขาก็โหดดิผมก็เป็นแค่คนเล่นธรรมดาพี่ก็ไปเทียบ
พี่เนมก็ยังเล่นในโทรศัพท์เขาก็โหนะ
ก็ได้ไงก็เขาเป็นนักแข่งไงแล้วพี่จะมาเทียบ
น้องก็ต้อง
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งทะเลาะกันใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับพี่เป็นพวกบูลลี่เหรอพี่เป็นคนที่แบบว่าชอบเปรียบเทียบเหรอฮัลโหล ผมเล่นในโหมดนี้ผมเล่นกับพี่
ไม่เปรียบเทียบ
ว่าตอนนี้ต้อง
ผมโหดพี่ก็บอกว่าผมโหดดิพี่จะไปเทียบกับ
หมายถึงว่า
นักแข่งทำไมครับ
เขาก็เล่นในโทรศัพท์กัน
พี่จะไปเทียบกับนักแข่งทำไมครับ ฮัลโหล
พี่ไม่ได้เทียบพี่บอกว่าหมายถึงพี่เนมเขาก็เล่นในโทรศัพท์เหมือนกัน
ไม่ไม่แล้วพี่จะเอาพี่พี่จะเอาผมไปเปรียบเทียบกับพี่เนมทำไมครับพี่เนมเขาเป็นนักแข่งครับฮัลโหลพี่ก็แหมแบบก็ยังไม่เท่าคนนั้นคนนี้พี่ไม่ควรพูดอ่ะฮัลโหลพี่โอ้โหแย่จังเลยนะเนี่ย
กูขอร้องละช่วยพากูออกไปจากที่นี่ที
เอาก็กดออกดิรออะไร
ไม่อะเกลียดเสียแรง
เอา
ขอพักหายใจแป๊บเถียงกับน้องเยอะเกิน
อืมอืม
ไม่พี่พี่อ่ะพี่พี่พูดตามภาษาลูกผู้ชายเลยนะ
ไอไตแล้วไอไตมาแล้วไอไตมาแล้ว
พี่ฟังก่อนพี่เบอร์สองพี่ว่าเพื่อนพี่อ่ะเพื่อนพี่ทำเกินไปเปล่าแบบผมถามว่าโหดไหมเอาผมไปเปรียบเทียบกับนักแข่งนัก
เออ
stream มันก็เกินไปบางทีอ่ะ
แม่งยังพูดเรื่องเดิมอยู่เลย
อ่ะแล้วบอกปิดไมค์ผมแล้ววะ <laughs> พี่โกหกทำไมอ่ะเฮ้ยพี่นั่นไงมันอ่ะ พี่มันยิงกันอยู่ด้วย โอ้ยพี่ผมไม่มีเก็บเสียงอ่ะมันรู้แล้วว่าผมอยู่ไหนอ่ะ
มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
พี่ผมอยากยิงตัวนี้จังเลยมันอยู่บ้านนู้นอ่ะ
ก็ยิงดิรออะไร
เฮ้ยมีรถมาว่ะพี่
จ้าไอ้เติมจ้า
ไอ้ตายมึงอยากไอ้ป๋องมึงอยากกดออกนะ
ยังไม่ได้กดไตทักมาแล้วจ้า
อ๋อเมื่อกี้ไป
ไอ้ไตบอก
สวัสดีครับ
ทักมันมา
มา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 เดี๋ยวก็โรบอก
พี่มันมาแล้วว่ะพี่มันเข้ามาแล้วพี่ฟังดีฟังเสียงดี
ก็รอดิถ้ามันขึ้นมาสี่ตัวน้องมีแต่ตาเท่านั้นอะ
อืมก็นั่นแหละก็ก็หนึ่งสี่อะไม่ตายได้ไงล่ะก็พี่ตายไปก่อนแล้วอะ
ไม่ถ้ามันขึ้นมาพร้อมกับสี่ตัวนะแต่ถ้ามันขึ้นมาทีละตัวก็ยังว่าหน่อย
มันมาตัวเดียวตัวเนี้ย
มันมาตัวเดียวรออะไรอะ
มันเนี่ยมันอยู่เนี่ย
มันได้ยิน
มันได้ยินแล้วมันแอบอยู่เนี่ยแหละ
นั่งยอก็ได้
มัน ดูดิมันไม่กล้ามันไม่กล้ามาวัดกับผมมาดูเด็มันให้ผมเข้ามาหามันอะ
นั่งยอก็เดิน เดิน
ใจมีอยู่แค่ไหนวะเพื่อนเอาไปไหนแล้ววะ มันไม่ใจเลยพี่เซ็งว่ะ
ชาร์จเลย
ขอขอตายแบบสมศักดิ์ศรีอ่ะได้ปะ เอาแบบไม่ตายโง่ๆอะไรแบบเนี้ยนะ
ได้ได้
พี่เดี๋ยวผมจะไปฆ่าเอ้านั่นไงโอ้โหมึงพยายามเหลือเกิน
ตาย ตายตาย
ลงมาดิมันมีสองคนยังไม่กล้ามาชาร์จผมเลยน่ะเฮ้ยมีคนมา ข้างๆบ้านเนี่ย ลงมาดิเพื่อน
พี่กา สวนมันเลยยิงสวนมันยิงสวนมัน
ลงมาให้งัดหัวหน่อยลง ลงมาให้งัดหัวหน่อยเด้เพื่อน
อ่ะพี่กดไล่ให้เลยให้ยิงสวนเอาไอ้บาสอ่ะ
โอ้ยพี่วงจะบีบแล้วเนี่ยมันมันขี้แคม
อะไร
กดออกอ่ะ
จังเลยวะไอ้สองตัวเนี้ย
เปล่า
พี่ถ้าผมได้ที่หนึ่งอ่ะถ้าผมได้ที่หนึ่งพี่จะชมผมปะ
มีคนดูแค่หนึ่งคนเอง
เอ้ากูยังดู
อูพี่ก็ขอร้องรีบตายเถอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
กูอยู่ไอ้
พี่พี่จะ
นึงดีแป๊บนึงด
ชา
ชวนคู่ปรับตีลอดกาลมานี่
โอ้ยแป๊บนึงนะ Free Fire มันไม่ได้ปิดเซิร์ฟวันนี้หรอกพี่ก็รอแป๊บนึงเด
โอเคอะให้นานเลยมาให้นานที่สุดที่ทำได้
คนจะแบบผมอุตส่าห์แบกแรงพวกพี่พวกพี่ก็มาหล่อไปให้ผมตายเร็วๆเนี่ยโอ้ความพยายามของผมสูญเปล่าเลยเนี่ยมีคนยิงกันเนี่ยข้างหน้าเราข้างหน้าผมอะ
เลย
ผมโดนหลังหลอยไหมเนี่ย
กูก็งงนะมันยังไม่อาบน้ำอีกเหรอวะ
โอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยลอยว่ะ
ตายตาย
หน้าเราก็มี
แต่พี่พี่วาก็เสียอย่างหนึ่งนะ
เอ้าพี่ผมออกไม่ได้ฮัลโหลบูผมกลางไอวอดิ
ตายแค่นี้แหละพี่พูดได้แค่คำเดียวตายแล้ว
ตายระเบิดแน่เลย ใช่ตายระเบิดแน่เลยอะ
อย่าเจาะอย่าเจาะอย่าเจาะให้มันเจาะเอง
ไม่อ่ะผมคนจริง โอ้ย เอ ดับเบิลยู ว่ะพี่ซวยละ โอ้โหศพเต็มเลย
ใจเย็นใจเย็น ไอ้ไตไม่ขออาบน้ำก่อนคิดว่ามันอาบน้ำแล้วด้วยซ้ำ
คนไหนวะที่มัน คนไหนอุ้ยอ๋อเขายิงกันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
เอ้ยมัน พี่บอกพี่ไป นู่นนู่น
โอ้ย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 
ตาย มโดนเจาะแน่นอนไอวอลเนี่ยไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรมีเป็นโหลอ่ะ
มาข้างแน่นอนหลังก็มา
ใช่หลังมัน
อืมดูวงวงแค่นี้เหลือสิบเจ็ดคนอย่างชอบ
หลังมันช่วยเรายิงอยู่พี่ไม่เป็นไร
ช่วยตาย ตายตายหัวแตกฟักเตอ
โอ้โดนหลังนะไม่ใช่โดนตัวหน้านะพี่ดู เอาตัวตัวนี้ยิงไอเบนเอ้ย
หัวแตกมันจะฟักเตอ
มามามาเอาเพื่อน
โอ้โหก็พี่โรอีกอะ
เอาเพื่อนพี่มาเอาเพื่อนพี่มาเอาเพื่อนพี่มา
แป๊บแป๊บ มันอาบน้ำอยู่มันอาบน้ำอยู่ใจเย็น
โอ้โห อาบน้ำบ้านเลยตัวนี้ นี่รีบตายแล้วนะทำไมไม่บอกว่าอาบน้ำจะได้เล่นนานๆ
เอ็งช้าว่ะ นี่ตายอย่างสมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรีหรือเปล่าโดนลุมหลายทางอ่ะ ออกมาพี่ออกมาเลยผมรอผมรอออกมาเลย ดูดิโอ้โห damage ตั้งพันห้านะ